YP สวัสดีค่ะ มาชี้เป้ารถยนต์พร้อมใช้งานนะคะ สวยหรูดูดีไม่แพ้รถใหม่เลยค่ะ Toyota Camry นะคะ สองจุดสอง SEG ปี สองพัน ราคา หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สวยหรูดูดีเลยนะคะ ทรงสวยค่ะ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า รถบ้านสภาพแบบสวยๆ เดิมๆ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ เล่มครบพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบปี หกหก ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ มี เอ บี เอส พวงมาลัย power มี airbag นะคะ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในสวยๆ เกียร์ออโต้ รถบ้านสภาพเดิมๆเลยนะคะ พร้อมใช้งาน เล่มเอกสารครบ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ท่านใดที่สนใจไปดูรถไปทดลองขับกันได้ที่สำโรงใกล้แยกบางนา มีบริการส่งด้วยนะคะ สนใจยังไงติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยค่ะ นัดหมายไปดูรถก่อนก็ได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ